3 เทคนิคที่จะทำให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงาน ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ กด save กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ข้อที่ 1 คือการเริ่มต้นจากการคุมอาหารให้ถูกทาง อย่างแรกคือการงดน้ำตาล เพราะเมื่อเรากินน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย น้ำตาลจะถูกดูดซึมไวมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และอินซูลินก็จะสูงด้วยเช่นกัน เพราะอินซูลินจะมาทำหน้าที่เก็บน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ ส่วนที่เก็บไม่หมดก็จะถูกสะสมกลายเป็นไขมันทันที และในช่วงที่ระดับอินซูลินในร่างกายเราสูง นั่นก็คือสัญญาณในการที่ให้ร่างกายสะสมไขมัน และก็ขัดขวางไม่ให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ข้อถัดมาคือการลดปริมาณแป้งขัดสีลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างข้าวขาวขนมปังขาวเส้นสปาเกตตี้ เพราะว่าแป้งขัดสีพวกนี้ก็ถูกดูดซึมเร็วรองลงมาจากน้ำตาลเลย การที่เราลดปริมาณแป้งขัดสีลง ก็คือการลดปริมาณกลูโคสหรือว่าน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายมีโอกาสในการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้นนะครับ ข้อถัดมาคือการกินโปรตีนให้มากขึ้น เพราะโปรตีนจะช่วยให้เราอิ่มนาน ลดความอยากอาหารทำให้ระหว่างมื้ออาหารเราไม่ต้องมีการกินจุกจิก เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ และเรื่องที่สำคัญเลยก็คือโปรตีนช่วยสร้างและก็รักษามวลกล้ามเนื้อของเรา เพราะมวลกล้ามเนื้อก็คือองค์ประกอบหลักในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ถัดมาก็คือการกินไขมันดีนะครับ อย่างอะโวคาโด ถั่ว เมล็ดแฟก เมล็ดเจีย หรือปลาทะเล เพราะไขมันจำเป็นต่อการทำงานของระบบในร่างกาย และไม่กระตุ้นอินซูลินเท่ากับคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนะครับ ช่วยลดการอักเสบ ลดไขมันไม่ดีในร่างกาย แต่ก็ต้องระวังปริมาณการกินเพราะว่ามีแคลอรี่ที่สูงนะครับ ข้อที่ 2 คือการฝึกทำ IF เพราะว่าการทำ IF ก็คือการยืดระยะช่วงเวลาที่เราไม่ได้กินอาหารให้มันนานขึ้น ช่วงที่เราหยุดกินอาหารที่นานขึ้น หมายความว่าระดับอินซูลินในร่างกายก็จะลดลง ร่างกายก็จะเปลี่ยนการเผาผลาญจากแป้งกับน้ำตาล กลายเป็นการเผาผลาญไขมัน โดยช่วงที่เราหยุดกินอาหารกินได้แค่น้ำเปล่า กาแฟดำ แล้วก็ชาที่ไม่มีน้ำตาล เพื่อไม่ให้ช่วงเวลาที่เราอดอาหารถูกขัดจังหวะนะครับ และในช่วงเวลาระหว่างมื้ออย่ากินจุกจิกนะครับ ก็ช่วยได้เหมือนกัน ข้อที่ 3 ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการ weight training การ cardio ช่วยเราเผาผลาญแคลอรี่ แต่การ weight training หรือสร้างกล้ามเนื้อสำคัญมากๆ อย่างที่รู้กันนะครับว่ามวลกล้ามเนื้อก็คือเตาเผาพลังงานในร่างกาย ถ้าเรามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะ หมายความว่าร่างกายก็จะเผาผลาญแคลอรี่แล้วก็ไขมันมากขึ้นในขณะที่เราอยู่เฉยๆได้ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายหรือการดูแลมวลกล้ามเนื้อของเราก็คือการช่วยดูแลเรื่องของระบบเผาผลาญและก็การลดไขมันในระยะยาวนะครับ ลองเอา 3 เทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดู หรือใครอยากปรึกษาเรื่องการลดไขมันเฉพาะบุคคล ทักบ้านเขียวมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับ สวัสดีครับ